ตามคุณวิพุตาไปต่อเลยดีกว่าที่จังหวัดน่านนะคะจะพาไปดูเรื่องราวปู่ม่านย่าม่านค่ะ
ครับ
โอ้โหเพลงประกอบกับภาพนี่มันช่างเข้ากันดีจริงๆ
จริงๆนะ
ที่นี่คือวัดภูมินทร์นะคะตั้งอยู่ที่บ้านภูมินทร์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านค่ะที่แห่งนี้นะคะจะมีความสวยงามอยู่หลายอย่างด้วยกันแต่ความสวยและแปลกตารวมถึงเป็นหนึ่งเดียวก็คือวัดแห่งนี้นะคะจะสร้างเป็นทรงจตุรมุขและจะตั้งอยู่บนหลังพญานาคขนาดใหญ่สองตัวอาคารภายในเนี่ยคุณผู้ชมคะอาคารภายในเนี่ยนะคะจะตกแต่งด้วยจิตรกรรมที่สวยงามเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูแต่ดูภายนอกเนี่ยนะคะจะเห็นว่าทั้งพระอุโบสถพระวิหารแล้วก็เจดีย์พระประธานเนี่ยตกแต่งอย่างสวยงามและตั้งอยู่บนหลังพญานาคขนาดใหญ่ใจกลางพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สี่องค์ค่ะ
ครับ
หันออกทางด้านประตูทั้งสี่ทิศและนี่แหละค่ะ
โอ้นี่นี่นี่แบบน่านต้องอย่างนี้เลยนี่คือภาพสำคัญที่
นี่เลย
ค่ะ
หลายคนถ้าไปแล้วต้องถ่ายรูป
ก็คือปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักค่ะ
นั่นไง
เป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นภาพที่อยู่ในตำนาน
น่า
ภาพกระซิบรักบรรลือโลกเออ
จ้ารักนะจ๊ะ
จ้าเนี่ยค่ะภาพที่ใครไปเที่ยวที่วัดภูมินทร์แล้วจะต้องถ่ายภาพกันมานะคะเป็นตำนานเล่าขานมายาวนานนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมใครไปเยือนวัดภูมินทร์ห้ามพลาดเลยจริงๆขอย้ำขอเตือนกันตรงนี้ส่วนใครอยากจะไปปัดดูจะไปถูดูจะไปส่องดูใน
อืม ครับ อืม อ่ะ
TikTok ของคุณวิพุตาพาไปดูก่อนก็ไปได้เผื่อว่าจะมีไอเดียในการเห็นมุมต่างๆแล้วจะได้ถ่ายรูปกันสวยๆ
เออ น่านนี่ก็เป็นอีกจังหวัดที่อยากไปอะไรคุณคุณกระซิบอะไร
อ้าว ก็ไม่ได้ให้กระซิบเหรอ
โอ้เขาให้กระซิบบอกรักนี่คุณกระซิบบอกขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์อะไรไม่มี
ไม่ต้อง
อ่ะขอตังค์หน่อย
โอ้โหพูดดังเลยทีนี้
ทีนี้วิ่งหนีกันมั่วไปหมด
เออ ค่ะ
อยากไป
เออมีโอกาสไปกัน
เออ
ค่ะนะจังหวัดน่านก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ปักหมุดไว้ควรจะไปท่องเที่ยวสักครั้งนะ
ครับ จริง